สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นวิธี ล้างข้อมูลแคชในมือถือ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในมือถือนะคะสำหรับใครที่เครื่องอืดหรือว่าบันทึกคลิปไม่ได้ บันทึกภาพไม่ได้ รู้สึกว่ามือถือของเราเริ่มอืดขึ้นนะคะ ทุกคนต้องหมั่นเข้ามา ล้างข้อมูลแคชของมือถือนะคะ โดยการเข้าไปที่ ตั้งค่ามือถือนี่นะคะ โทรศัพท์แต่ละเครื่องจะมีตรงนี้นะคะ เป็นฟันเฟืองตั้งค่าเนาะ เสร็จแล้วกดเข้าไปได้เลยค่ะ พอเรากดเข้าไปในตั้งค่าแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมา สังเกตหาคำว่า นะคะ แอปพลิเคชัน สังเกตหาคำว่าแอปพลิเคชัน เข้าไปแล้วนะคะ ตามหาคำว่าแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วพอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ ให้กดดูทั้งหมด นะแอปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องมือถือเราจะโชว์ตรงนี้นะคะ จะโชว์ขึ้นตรงนี้ ให้เราเลือกนะคะทำการจิ้มเข้าไปทีละ แอปนะ อย่างเช่นกล้องถ่ายรูปอันแรกจิ้มเข้าไปได้เลย หลังจากที่เราจิ้มเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนเลื่อนลงมา จะเห็นคำว่าข้อมูลแคชเห็นไหมคะ พื้นที่เก็บข้อมูลแคชจิ้มเข้าไปได้เลย หลังจากที่จิ้มเข้าไปแล้วให้กดที่นะคะล้างแคชนะคะ ขวามือถังขยะล้างแคชจิ้มเข้าไปได้เลยเห็นไหมคะ เขาก็จะล้างข้อมูลแคชก็คือหมายถึงพื้นที่ข้อมูลที่เราเคยเข้ามาใช้ เป็นการล้างข้อมูลแคชที่ไม่ไปลบพื้นที่มือถือที่เป็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำนะคะทำทุกแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือของเรา บางแอปกดเข้าไปแล้วนะคะอาจจะไม่มีนะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีข้อมูลแคชเนี่ยค่ะ 40 นะคะ 40 แต่ไม่สามารถลบได้ ถ้ามันลบได้มันจะขึ้นถังขยะเนาะ ก็ไปเลือกแอปที่มันสามารถมีถังขยะให้เราลบกดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ตัวช่วยพิเศษ เสร็จแล้วกดลบล้างข้อมูลแคช ล้างข้อมูลแคชเห็นไหมคะ ค่อยๆทำไปทีละแอป ทีละแอป นี่ ข้อความ กดลบข้อมูลแคช กดล้างแคชที่ถังขยะแล้วข้อมูลแคชก็จะลบไป เห็นไหมคะทำทุกแอปที่อยู่ในมือถือของเรา ค่อยๆเลื่อนทำไปทีละอันทีละอัน จะช่วยเพิ่ม พื้นที่ในมือถือของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะ ยังไม่เคยทำเนาะ สามารถลองทำตามได้เลยนะคะ